สวัสดีครับทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ท่านกำลังอยู่กับโปรเสริมมือถือเกมบน YouTube อีกหนึ่งคลิป สำหรับคลิปนี้ทางเราจะมาแนะนำวิธีการสมัครโทรฟรีทุกเครือข่ายของค่าย ทรู ระบบแบบเติมเงิน มาแนะนำ2แบบนะครับ แบบแรกโทรทุกเครือข่ายได้ 15 นาที โทรทุกเครือข่าย 15 นาที ในราคาเพียง7บาท49 สตางค์ใช้ได้ภายในเวลา 1 วันนะครับ วิธีสมัครโทรฟรีทุกเครือข่าย 15 นาทีของค่าย ทรูมูฟ แบบเติมเงิน7บาท49 สตางค์นะครับ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 3132 ดอกจัน 17629999 สี่เหลี่ยม นะครับ โทรทุกเครือข่าย 15 นาทีใช้ได้ภายใน 1 วันนะครับ ราคาเพียง7บาท49 สตางค์รวมภาษีเรียบร้อยแล้ว วิธีสมัครตามที่เห็นเลย ดอกจัน 900 ดอกจัน 3132 ดอกจัน 17629999 สี่เหลี่ยม ต่อไปมาแนะนำวิธีการสมัครโทรฟรีทุกเครือข่าย 100 นาที โทรฟรีทุกเครือข่ายได้ 100 นาที สามารถใช้ได้ภายใน 5 วัน ราคาเพียง 48 บาท 15 สตางค์รวมภาษี วิธีสมัครกดดอกจัน 900 ดอกจัน 3131 ดอกจัน 17629999 สี่เหลี่ยม ทำการโทรออกนะครับ โค้ดนี้สำหรับโทรฟรีทุกเครือข่าย โทรฟรีทุกเครือข่ายได้ 100 นาทีใช้ได้นาน 5 วัน ราคา 48 บาท 15 สตางค์รวมภาษี ดอกจัน 900 ดอกจัน 3131 ดอกจัน 17629999 สี่เหลี่ยม โอเคนะครับ หากถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการสรรหาคลิปใหม่ๆนะครับ สรรหาโปรใหม่ๆมาแนะนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ